สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่เคยเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจ๊ๆใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะวันนี้ค่ำคืนวันศุกร์นะ พาไปดูกันที่
Okay.
SupercoppaItaliana นั่นเองนะจ๊ะเป็นรอบรองชนะเลิศอีกหนึ่งคู่นะเตะกันที่ซาอุดิอาระเบียเลยตีสองตรงงูใหญ่อินเตอร์มิลานดวลกับอินซีฟ้าขาวแห่งกรุงโรมอย่างลาซิโอนะจ๊ะอินเตอร์ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งฟอร์มก็ถือว่าโอเคเลยส่วนลาซิโอดีกว่านั้นอีกชนะมาห้าเกมติดแล้วนั่นเองนะจ๊ะ head to head ก็สูสีนะลาซิโอชนะสองอินเตอร์ชนะสามจากคะแนนล่าสุดที่เจอกันโดยตรงเอาตัวเล่นหน่อยก็แล้วกันอินเตอร์วันนี้สเตฟานเดอร์ฟรายเฮลิกมาคิทยานลาโตโรมาติเนสอยู่กันครบเลยส่วนลาซิโอนะอดัมมารุซิชมาตี้เวชิโนเจอทีมเก่าด้วยและตัวรุกใช้เฟลิเป้อันเดอร์สันนั่นเองนะจ๊ะคู่นี้อินเตอร์บังคับชนะหนึ่งประตูเพื่อเสมอตัวยิงห่างสองลูกเมื่อไหร่พวกแกถึงจะโอเคฟินเฟอร์ได้ซึ่งจะดำอยู่แล้ว
Okay. Okay.
เยอะเกินไปอินเตอร์อาจจะเบียดชนะได้แต่เจ๊ดำมองว่าลาซิโอไม่น่าแพ้ขาดเผลอๆมีเซอร์ไพรส์ด้วยซ้ำฟอร์มหลังนี่โดดเด่นเหลือเกินเพราะฉะนั้นวันนี้อินซีฟ้าขาวแห่งกรุงโรม
Okay.
ลาซิโอโอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะติดตามมาได้ทุกช่องทางของเราเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube OKJdum Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วย TikTok Instagram Follow กันได้เจ๊ดำ Official นั่นเองในหอยหลอดนะมีความสุขสนุกกับฟุตบอลทุกวัน
Okay.
OKJdum ก็มาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ไปเว้ย